วนาสูรจึงแต่งราชสารจารึกลงแผ่นสุพรรณบัตรแล้วใส่ในกล่องมณี
กาลสูรท่านจงเชิญราชสารนี้ไปยังนครจักรวาล ส่วนท่านนนทสูรให้อัญเชิญราชโองการไปยังองค์ตรีเมฆ
จากนั้นทั้งกาลสูรและนนทสูรจึงได้ขึ้นม้าเร็วออกจากนครลงกา และต่างแยกไปตามทิศทางของตน เมื่อกาลสูรถึงกรุงจักรวาล
ขอเดชะ บัดนี้เจ้ากรุงลงกาใช้ให้กาลสูรมาจำทูลพระราชสารพระเจ้าข้า
ท้าวสัตลุงทรงตรัสว่า
เจ้าพญาทศกัณฐ์เงินหรือบ้านานแล้วที่มิได้พบกัน เป็นอย่างไร พระสหายของเรานั้นเป็นสุขสวัสดีหรือไฉนแล้วนี่ตรัสใช้ให้ท่านมาด้วยเหตุอันใดหรือ
กาลสูรทูลว่า
เพลานี้พระองค์มิได้มีสุขนักดอกพระเจ้าข้าทรงทุกข์ด้วยเกิดสงครามจึงได้ให้ข้าบาทเชิญสารมาถึงพระองค์พระเจ้าข้า